มากค่ะเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้เห็นนักแสดงหญิงทุกคนมาร่วมกิจกรรมทํากีฬากันแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หนูได้เห็นพี่พเพื่อนอน,น,อน,อน้องนักแสดงแบบแต่ละคนเท่มากคือแบบโหแบบเท่มากแบบเก่งมากเราได้เห็นศักยภาพของนักแสดงหญิงหลายๆคน แล้วก็เห็นน้ำใจนักกีฬาเห็นถึงความสนุกสนานแล้วก็ได้รับกำลังใจจากแฟนๆทุกคนแบบดีมากๆเลยคะ่ะรู้สึกว่าดีใจที่มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นเราเราผิดซ้อมมานานแค่ไหนครั้งนี้เห็นแบบชุดบาสออละความขาวมาเด็มใจวินออละบาสใช่ไหมคะก็สนุกอ่ะหนูก็เขาเรียกว่าเราเตรียมร่างกายในแง่ของการออกกำลังกายแบบ เฟิร์มมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องทักษะหรืออะไรพวกเนี้ยหนูก็เอาหน้าง,งานเลยเอาหน้าง,งานไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่หนูเกิดมานะหนูบอกตรงว่าหนูไม่เคยเล่นแชร์บอลหนูไม่เคยเล่นบาสหนูไม่เคยเตะฟุตบอลมีมีเตะฟุตบอลครั้งหนึ่งคืองานฟุตบอลช่องสอง พี่เตะเข้าโก้ค่ะมีแค่ง้นนั้นาไม่กลลัวเยไม่กลัวค่ะใช่ก็รู้สึกว่าสนุกดีแอบโกไ้ไหมแบบว่ากีฬาแต่ละอันมันแบบเกิดปฏิปิธได้ง่ายอ่ะก็เรียกว่าหนูเชื่อว่าทุกๆงานไม่ใช่แค่กีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแบบ การทํางานแม้แต่บางทีแค่เราเดินขึ้นลงขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเล่นกีฬาหนูมองว่าไม่แปลกเลยที่มันจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นแต่สิ่งสําคัญคือพอมันเกิดแล้วเรารับรู้เราเป็นห่วงกันเรามีน้ําใจนักกีฬาหนูว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งสําคัญแล้วก็บางอย่างพอมันเกิดขึ้นเราก็ทําให้เรียกว่าเหมือนทําให้ได้เห็นน้ําใจของคนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างในงานก็มีออ๋อตอนนั้นหนูถือถือตะกร้าอยู่ค่ะแล้วก็น่าจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอุบัติเหตุหรืออะไรกันเกิดขึ้นโดยที่พี่สำหรับพีนะพีไม่พีไม่ได้เห็นภาพชัดทั้งหมดเพราะว่าตัวเราแล้วก็โฟกัสบอลโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คิดว่า ไม่มีใครตั้งใจหรือว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นทุกคนแค่ทำตามหน้าที่ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วก็แน่นอนทุกกีฬามันต้องมีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกคนปลอดภัยดีนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราก็ถามสารทุกสุขดิบกันแล้วก็ใช่ค่ะ,ะพี่เก่ไก่เก่งมากอึดมากคือเล็กพิกี่หนูของจริงคือ คือเหมือนเขาใจเขาใหญ่มากอะคะ่ะฟีลว่าแบบเขาเข้าใจว่าทุกอย่างมันคืออุบัติเหตุแล้วก็หลังจากที่พอ,อ,อจบเกมนั้นแล้วพอเข้าไปอะคะ่ะก็ได้มีการขอโทษขอโพยการอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะแล้วเราก็เอนดูน้องเพราะว่าน้องก็ร้องไห้ที่เหมือนแบบทําที่เก๋ไก่ล้มอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเป็นพีพีก็รู้สึกว่าไม่มีใครอยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆหมายถึงพี่เก๋ไกแล้วคะหนูว่าน่าจะช้ำบ้างแหละหนูว่าต้องมีช้ำบ้างแหละแต่ด้วยความที่ว่าพี่เก๋ไก่เขาเป็นสายแบบใจสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงคงมองข้ามผ่านเรื่องเรื่องอ,อ,อุบัติเหตุตรงนี้มากกว่าเพราะว่าทุกคนพี่ว่า รับทราบอยู่แล้วว่ายังไงไม่ว่ายังไงเราเล่นกีฬายังไงมันต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นแต่แก่ๆก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยวิ้นหนูไม่เห็นมีใครหมายถึงยังไงนะคะเหนแฟนคลับก็ไม่เข้ามาไม่ไม่ไม่้ว่าตอบบบว่าไม่ไม่มีเลยนะหนูเห็นแบบว่าเหมือนพอทิปมันออกมามันก็ตอบคุณแรงแบบอ๋อหนูเห็นแบบทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงอะค่ะ น่ารักกันมากมีน้ำใจนักกีฬากันมากไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคือพี่เห็นแบบทุกคนแบบแฮปปี้อะค่ะแล้วก็เข้าใจกันว่าทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุมีน้ำใจนักกีฬากันมากๆแล้วก็นั่งกินคงกินเข้าอะไรกันปกติเลยอค่ะก็ฝ <c oughs> ากละครแสนลักด้วยนะคะคืนนี้หนูจะได้เข้าหอแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะราบรื่นมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า ก็อยากจะให้เอาใจช่วยร้านนี้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าม้าเหมยจะจะยอมรับเราได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวร้านนี้เองก็ต้องต่อสู้กับปุปสรรคแล้วก็คอยซัพพอร์ตระวีอยู่เสมอแล้วไม่ได้จบแค่เรื่องเข้าหอของระวีกับร้านนี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะมีคุณรณกรเนี่ยจะพาตัวสเคร็ตหรือว่าพาสซัรไพร์ใหม่เข้ามาเหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ฝากแสนรักคืนนี้ได้ค่ะ